สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบันทึกแล้วก็มาอัปเดตนะครับสวนป่า ที่ปลูกไว้ประมาณ 1-3 ปีนะครับ มีต้นที่ 2 ปีกว่า 3 ปีบ้างนะครับ แล้วก็ ยังไม่ถึงปีก็มีนะครับ อยากจะ ถ่ายวิดีโอเก็บบันทึกไว้นะครับ ว่า เขาโตขนาดไหนนะครับ เวลา ที่สวนป่าเป็นป่าแล้วเนี่ย อยากจะมาดูย้อนหลังว่าเขาเป็นยังไงนะครับ โอเค สวนป่าตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ที่ปลูก2 ปีกว่าบ้างนะครับ 1 ปีบ้างก็มีนะครับ เดี๋ยวผมมี ท่อ PVC นะครับ ขนาด 1 นิ้ว ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ ว่าต้นไหนที่โตเร็ว ต้นไหนโตดี ต้นไหนโตช้านะครับ อันนี้ ต้นสักนะครับ ต้นสักนี่รู้สึกว่าจะโตเร็วนะครับ ใบใหญ่ สูงนะครับ สูงชะลูดดีนะครับ เทียบกับ PVC 1 นิ้วก็ โตกว่าเยอะนะครับ น่าจะประมาณ 2 นิ้วกว่านะครับ 2 นิ้วครึ่งได้นะครับ ตรงนี้มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีนี้ก็รู้สึกว่าจะเหมาะกับสวนผมนะครับ เพราะว่าปลูก แล้วโตแบบนี้ทุกต้นนะครับ สวยทุกต้นนะครับ มะฮอกกานี ลองเทียบดูนะครับ นี่ก็โตกว่า ท่อ 1 นิ้ว นิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นต้นพะยอมนะครับ ต้นพะยอมนี่โตช้าแน่นอนนะครับ เทียบกับท่อ 1 นิ้วก็ยังเล็กกว่าเยอะนะครับ มีต้นผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่านี่ก็ คุณพ่อปลูกไว้นะครับ โตนะครับ ปีหน้าก็น่าจะได้ เก็บผลผลิตนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ ก็คือต้นยมหอมนะครับ ต้นยมหอมนี่ก็โตเร็วมากนะครับ นี่ครับ สูง ชะลูดเลยครับ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิป ต้นยมหอมของผมนะครับ ตอนที่ผมถ่ายของปีที่แล้วนะครับ เขายังประมาณคืบหนึ่งเฮ้ยประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คือเขา โตกว่า ท่อ 1 นิ้วไปเยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณ 2 นิ้วนะครับเนี่ย แล้วก็ต้นนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นต้นยมหอมหรือต้นยมหินนะครับ เพราะว่าเขาจะมีใบแดงๆตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย ตอนที่ผมซื้อจากร้านนะครับ เขาก็บอกว่าต้นยมหอม แต่ว่า พอศึกษาดูคลิปหลายๆท่านนะครับ เขาบอกว่าถ้ามีใบสีแดงๆข้างหลังเป็นขนเนี่ย จะเป็นต้นยมหินนะครับ อันนี้ต้นสักนะครับ โตเร็วจริงๆอันนี้จำได้เลยปลูกวันแม่ปี61นะครับ ก็ประมาณ2 ปีกว่า อันนี้ยางนานะครับยางนา มีข้อคิดเกี่ยวกับยางนานะครับก็คือถ้าจะปลูกยางนาต้องมีน้ำให้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เล็กกว่าท่อ1 นิ้วนะครับ มีผักหวานป่า มีสักก็โตทุกต้นนะครับตรงนี้ผักหวานป่า ใหญ่สูงมากนะครับผักหวานป่าปลูกข้างๆต้นแดงนะครับ นี่ครับ โตกว่าต้นแดงละ นี่ครับ ลำต้นก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้มะค่านะครับมะค่านี้เวลาปลูกตอนแรกนะครับเขาจะไม่โตนะครับแต่ว่าพอเขาตั้งตัวได้เนี่ย เขาจะโตเร็วมากนะครับ เป็นต้นเล็กๆอยู่เลยนะครับแต่ว่า คอยดูปีหน้านะครับน่าจะโตมากกว่านี้นะครับสำหรับต้นมะค่า ตอนนี้ก็เป็นผักหวานป่านะ สวยนะครับ ยางนา ยางนานี้ถ้าได้น้ำนะครับถ้าเขามีน้ำตลอดเนี่ย รับรองได้เลยว่าโตเร็วจริงนะครับ มีต้นแดง นะครับต้นแดงก็โตเร็วเหมือนกันนะครับโตเร็วทนแล้งนะครับต้นแดงนี้ถ้าเทียบกับยางนา เขา ทนแล้งมากกว่านะครับ อันนี้ผักหวานป่านะครับปลูกข้างต้นแดง โตเกือบทุกต้นเลยนะครับถ้าเกิดผักหวานป่าที่ปลูกข้างต้นแดงตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับแต่พอมาลองทำดูแล้วมันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับต้องทดลองทำนะครับ ตอนนี้เป็นแนวริมรั้วนะครับ ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วบอกว่าถ้าจะปลูกครับถ้าจะปลูกต้นไม้ป่านะครับ แนะนำอย่าปลูกชิดรั้ว นะครับ ที่ผมทำนี่คือผิดวิธีนะครับตอนนั้นผมทำแบบ ยังไม่มีข้อมูลไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับ แต่พอมาปลูกแล้วถึงรู้ว่าเราไม่ควรปลูกชิดรั้วนะครับเพราะว่าพอต้นเขาโตเราจะมีปัญหานะครับ ก็คงจะต้อง ล้อมออกนะครับ ถ้าโตกว่านี้นิดนึงก็คงจะต้องล้อมออกนะครับที่อยู่ริมรั้วเนี่ยครับ อันนี้มะค่านะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเขาตั้งตัวได้เนี่ย เขาจะโตเร็วนะครับสูงเร็ว แล้วก็มีมะขามป้อมนะครับ ที่คุณแม่ปลูกไว้ ยังไม่มีผลเลยนะครับ ต้นสูง แต่ว่ายังไม่มีผลนะครับ มีไม้แดงนะครับ มียางนา ยางนาบางต้นก็โตเร็ว บางต้นก็โตช้านะครับ อันนี้ไม้แดง มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ทุกต้น โตตรง ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นตะเคียน มีมดแดงมาอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ยางนา อันนี้มะฮอกกานี สัก ต้นแดงนะครับ เสียดายที่ปลูกริมรั้วชิดรั้วเกินไปนะครับ ไม่งั้นคงแฮปปี้กว่านี้ อันนี้มะค่านะครับมะค่าโตเร็ว ต้นสูงนะครับ งอ กับต้นเนี่ยครับ ยมหอม โตเร็วมากนะครับ ตอนนี้น่าจะ3 นิ้วแล้วนะครับ เทียบกับ1 นิ้วนะครับเนี่ย เทียบกับท่อ PVC 1 นิ้ว เขาโตเร็วมาก ยมหอมหรือยมหินนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยมหอมหรือยมหิน เพราะว่าตอนที่ผมซื้อยมหอม อันนี้เป็น ยางนา ยางนากับต้นแดงเล็กๆนะครับ ก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ต้องการที่จะปลูกไว้แบบขายอะไรนะครับ ต้องการที่จะให้มันเป็นป่าจริงๆนะครับ ก็เลย มีต้นอะไรมาก็แซมไปเรื่อยๆนะครับ แซมไป นี่มะฮอกกานีมะฮอกกานีโตเร็วจริง มีต้นพะยอมด้วยนะครับ เสียดายจริงๆนะครับ ต้นพะยอมผมปลูกชิดรั้วเกินไปนะครับ แล้วต้นพะยอมเนี่ยเขาบอกว่า มันล้อมยากนะครับ แล้วผมก็ไม่เคยล้อมด้วย ไม่รู้ว่าถ้าเกิดล้อมไปแล้วมันจะโตอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ดูเนี่ย ต้นนี้แบบน่าเสียดายมาก อันนี้ ประดูป่านะครับ ประดูป่า มีด้วง ฮะล้ม มีด้วงกินนะครับ ตรงยอดมัน แต่ว่ามันก็ไม่ตายนะครับ ประดูป่าเป็นอะไรที่ทนมากนะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณ1 นิ้วนะครับ ตัวนี้มะค่า เห็นไหมครับ มะค่าถ้าเขาสูงแล้วเขาสูงแบบ สูงไปเลยอะครับ สูงจนลำต้นโค้งอะครับ นี่ก็โตกว่า1 นิ้วแล้วนิดนึงนะครับ มี มะเดื่อฝรั่งนะครับ หรือมะเดื่อชิงนะครับ เอากินทั้งปีได้นะครับ เนี่ยพะยอม ต้นนี้สูงมากนะครับ สูงเร็ว ตรงนี้ อันนี้ก็ประดู โตเร็วนะครับ แค่2 ปีนะครับ แค่2 ปี อันนี้ต้นแดง ประมาณ1 นิ้ว พะยอม เห็นพะยอมแล้วผมเสียดายมากนะครับ เพราะว่า ผมมีความคาดหวังกับต้นพะยอมสูงมาก อยากจะ ดมกลิ่นเขานะครับ เสียดายที่ปลูกริมรั้วเกินไปนะครับ ชิดรั้วเกินไป ก็เกือบ1 นิ้วแล้วนะครับ ความสูงก็สูง น่าจะ2 เมตรกว่าแล้ว อันนี้ต้นยมหอม ยมหอมต้นเดิมที่ผมเคยทำคลิปตอนนั้นนะครับ ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ สูงกว่าคนอื่นแล้วนะครับ ในย่านนี้สู้เขาไม่ได้ละ เนี่ยครับ เทียบดู โอ้3 นิ้วกว่าแล้วแหละครับ เพราะว่า1 นิ้วมาเทียบนี่ก็ เล็กๆนิดเดียว นะครับ มือจับไม่หุ้มแล้วนะครับ โตเร็วนะครับ ยมหอม อันนี้ต้นสมอป่านะครับ สมอป่าก็ปลูกตั้งแต่แรกน่าจะประมาณ3 ปีนะครับ มีผักหวานป่า อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ มีต้นแดงตรงนี้ต้นเล็ก มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีนี้ไม่ต้องห่วง โตได้โตดี ตะเคียนนะครับ ตะเคียนก็ต้องมีน้ำให้เขาตลอดนะครับ อันนี้น้ำหยด เนี่ยครับ ผมทำน้ำหยดไว้ให้ตลอดนะครับ ตะเคียนขาดน้ำไม่ได้นะครับ มีมะค่า มีมะฮอกกานี ตะเคียนนะครับ นี่ก็ตะเคียนต้นโต ประมาณ โตกว่า1 นิ้วแล้วนะครับ มีน้ำหยดนะครับ เนี่ยครับ ทำน้ำหยดให้เขาตลอด มีสาทร สาทรนี่ก็โตเร็วนะครับ สาทร โตเร็วต้นตรงดีนะครับ เนี่ย รู้สึกว่าจะเพิ่งปลูกไปประมาณ1 ปีนะครับ ต้นนี้ผมไปขอมาจาก ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมา ก็โตดียอดสวยนะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นเนื้อไม้นะครับ อันนี้ต้นแดง กับต้น อันนี้ก็เป็นสาทรนะครับ ต้นแดง อันนี้พยุง พยุงนี้ก็ทนแล้งสวย ต้นโตดีนะครับ ถ้าเกิดให้น้ำดูแลประมาณ1ปีแล้วนะครับ เขาติดแล้วนี่ก็สามารถปล่อยได้เลยนะครับ มีลำไยนะครับ ปีนี้ลำไย ต้นเล็กๆ แต่ว่าออกผลแล้วนะครับ แต่ปลูกมาประมาณ3ปี ก็คาดว่าน่าจะได้กินนะครับ ปีนี้ ฝั่งนี้ก็ มีพยุงสัก นะครับ แล้วก็ต้นไม้ป่าเยอะแยะนะครับ โดยใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง ตัวนี้ แดง อันนี้พยอมเพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นแดงกับต้น ผักหวานป่านี่ ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ต้นแดงนี่สูง ประมาณ3เมตร4เมตรแล้วนะครับ แล้วก็มี ต้นผักหวานป่าเขียวชอุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ สวยมาก ต้นแดงกับต้น ผักหวานป่า ผมคิดว่าเคมีเขาน่าจะตรงกันนะครับ ว่าผมก็ดูจาก อาจารย์หลายๆท่านในช่อง YouTube เขาก็บอกว่าต้นแดงเนี่ย เป็นพี่เลี้ยง ของผักหวานป่าได้อย่างดีนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นต้นไม้ป่า จะทำเป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี สปริงเกอร์ยักษ์นะครับ สปริงเกอร์ยักษ์ เอาไว้ให้น้ำนะครับ เวลาที่แล้งมากๆนะครับ ฝนไม่ตกนานๆก็เปิดสปริงเกอร์ให้เขานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไม้ป่าปลูกเมื่อ เดือนมิถุนาปี 2562 นะครับ ก็น่าจะ1ปี10เดือนนะครับ เกือบ2ปี เกือบ2ปีนะครับ ไม่ถึง2ปี ต้นเขาก็โตดีนะครับ มีพยุง พยอม พยอมนี่จะโตช้าหน่อยนะครับ มีพยอม ประดูป่า ประดูป่าบางต้นก็ได้เท่านี้นะครับ แต่บางต้นก็ ใหญ่แล้วนะครับ ตอนแรกๆที่ปลูกเขาก็มีด้วงมีอะไรมาเจาะกินนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ ปล่อยให้ด้วงเขากินบ้างอะไรบ้างนะครับ เขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พยุง หรือว่าประดู่ป่าเนี่ยครับ ต้องยอมรับว่าเขาทนจริงๆนะครับ เป็นไม้ที่ทนจริงๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นป่าแล้วนะครับ ต้นแดงตรงนี้นะครับ เมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วต้นแดงนี่ยังเล็กๆเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ดูครับเขาเป็นป่าละ เขาเป็นต้นที่สามารถให้ร่มเงา สิ่งมีชีวิตต่างๆได้แล้วนะครับ มีนกมีอะไรมาทำรัง เยอะเลยนะครับ นี่พยอมจะโตช้านะครับ พยอม บางต้น ที่โตเร็วก็มีแต่ว่ามีน้อยนะครับ อย่างต้นเมื่อกี้ที่ เทียบให้ดูนะครับ เขาก็เป็นพยอมที่น่าจะโตเร็วที่สุดในสวนนี้นะครับ อันนี้ต้นแดงนะครับ มีเสียงนกด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ ต้นมะฮอกกานีนะครับโดนด้วงเจาะนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ตายนะครับ ดูครับ ขี้ด้วงเต็มเลยครับ โอเคมี สะเดาดำสะเดาดำก็ปลูกนานแล้วนะครับเป็นประมาณ3 ปี อันนี้เป็นมะฮอกกานี ยังไม่ถึง2 ปีเต็มนะครับก็ เริ่มเป็นป่าให้เห็นจริงๆแล้วนะครับพวกนี้ โอเคนะครับ โซนนี้นะครับสำหรับโซนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ที่ปลูกประมาณเกือบ2 ปีนะครับ ต้นโตดีนะครับเริ่มเป็นป่าแล้วนะครับ อย่างที่ต้องการละ สำหรับทางฝั่งด้านนี้นะครับก็ มีต้นไม้เป็นแนวไปเหมือนกันนะครับแต่เพิ่งปลูกยังไม่ถึงปีนะครับประมาณ10 เดือนนะครับเนี่ยครับ อันนี้พยอมนะครับสวย มีพยอมมีแดงพยุงประดู ยางนามะค่ามะฮอกกานีนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะ เก็บ ข้อมูลไว้นะครับว่าปีนี้เวลานี้วันที่เท่านี้โตเท่าไหร่แล้วปีหน้าวันเวลาที่ใกล้เคียง เวลาเดิมเนี่ย เขาจะ โตแค่ไหนนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับ ทุกๆการติดตามนะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมีข้อเสนอแนะยังไงก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่องของผมมีวิดีโอหลายแนวนะครับ หลายหมวดหมู่นะครับผมทำเป็น playlist ไว้นะครับ ถ้าสนใจงานทางด้านไหนนะครับก็สามารถกดเข้าไปชม ตาม playlist ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ